E J แล้วก็ H นะครับอ่าได้หนึ่งรูปแล้วใช่ไหมครับจากนั้น เรามาหารูปที่สองอ่ารูปใกล้เคียงเลยนะครับ ใกล้เคียงเลยนะอันนี้ติดกันนะครับเป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมอะไรครับหมูให้ตัว H ก่อนแล้วกันนะครับหมุนตามเข็มนาฬิกาเป็น J แล้วก็ F แล้วก็ G ใช่ไหมครับอ่าหลังจากนั้นเราได้รูปเล็กสองรูปแล้วใช่ไหมครับถ้าน้องๆมองดีๆน้องๆจะเจอรูปที่สามเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปใหญ่รูปนี้นะครับอ่าพี่หมูขอลบนะครับเพื่อการมองเห็น อ่า ใช้สีเขียวนะคือรูปนี้นะครับ รูปนี้ใช่ไหมครับรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเหมือนกันสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะเป็นสี่เหลี่ยม I E F แล้วก็ G ใช่ไหมครับอ่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็มีตรงไหนอีกครับน้องๆอ่าน้องๆเห็นไหมครับรูปใหญ่ใช่ไหมครับอ่ารูปใหญ่นะพี่หมูใช้สีดำนะครับรูปใหญ่สุดนะครับ ตรงนี้ อ่ารูปสี่เหลี่ยม A B C D สามารถดูคลิปเต็มต่อได้ที่ช่อง TikTok FindUsTutor นะครับ